ท่านผู้ชมคะวันนี้เราไปกันที่จังหวัดพิจิตรนะคะ ซึ่งขณะนี้กรมทางหลวงโดยแขวงการทางพิจิตรได้ดำเนินงานโครงการเพิ่มประสิทธิภาพทางหลวงหมายเลข 1276 เพื่อให้ประชาชนผู้ใช้เส้นทางได้รับความสะดวกในการเดินทางมากขึ้นค่ะ
เส้นทางสายนี้เป็นเส้นทางหนึ่งที่เข้าสู่จังหวัดพิจิตรก็มีปริมาณการจราจรมาก จึงได้ดำเนินการขยายเส้นทางสายนี้ เดิมทีเป็น2ช่องจราจรจะขยายเป็น4ช่องจราจร ครับแล้วก็แบ่งเกาะกลางด้วยสีตีเส้น ระยะทางเส้นทางสายนี้ 2.84 กิโลเมตร เส้นทางสายนี้เมื่อดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จก็จะเป็นเส้นทางหนึ่งที่ประชาชนได้รับความสะดวกในการเข้าสู่ตัวอำเภอเมืองพิจิตรแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดพิจิตรครับ
โครงการนี้คาดว่าจะดำเนินการแล้วเสร็จประมาณเดือนกรกฎาคมนี้ ซึ่งทางหลวงหมายเลข 1276 ถือเป็นอีกหนึ่งเส้นทางสู่แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดพิจิตร กรมทางหลวงจึงให้ความสำคัญในด้านการอำนวยความสะดวกปลอดภัยในการเดินทางแก่ประชาชนค่ะ
เป็นทางหลวง ที่ผ่านเส้นทางของแหล่งท่องเที่ยวครับก็คืออุทยาน เมืองเก่าพิจิตรนะฮะในอุทยานเมืองเก่าพิจิตรเนี่ยมีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจก็คือเจดีย์มหาธาตุถ้ำชาละวันแล้วก็ศาลหลักเมืองซึ่งมีรูปปั้นพญาโคตบองด้วยครับ แขวงการทางพิจิตรนะฮะก็ยินดีดูแลถนนเส้นทางทุกเส้นทางนะฮะที่จะผ่านแหล่งท่องเที่ยวต่างๆฮะเพื่ออำนวยความสะดวก ปลอดภัยแก่ประชาชนผู้ใช้เส้นทางครับ
กรมทางหลวงร้อยปี ร้อยปีแห่งความภูมิใจ ทางหลวงทั่วไทย